สวัสดีครับ มาพบกับช่องNa Ekk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ ViVo Y17 นะครับ ตัวนี้มีอาการหล่นนะครับ แล้วก็หน้าจอแตกนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนหน้าจอกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มนะครับ จิ้มถาดซิมออกมาไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการเปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็ดึงถาดซิมออกมาวางไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ สอดใต้ไปฝาหลังนะครับ พอเราสอดใต้ฝาหลังเสร็จแล้วเราก็ทำการเลาะเลยนะครับผม เลาะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารุ่นไหนที่เคยแกะซ่อมไปแล้วนะครับ หน้าจอจะแกะง่ายนะครับ ถ้ารุ่นไหนที่ยังไม่เคยแกะนะครับ ก็จะแน่นนิดนึงนะครับ เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ในการ แกะฝาหลังนะครับ พอเปิดฝาหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะติดสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ อันนี้ให้เราค่อยๆเปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็ทำการใช้ไขควงนะครับ ไขฝาครอบสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้แหนบ ดึงออกก็ได้นะครับ อันนี้เขาจะติดล็อกไว้อยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้แหนบนะครับ แกะสายแพร สแกนลายนิ้วมือที่ติดกับฝาหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาหลังนะครับ เราก็เอาวางไว้ก่อนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เราก็จะมาไขน็อต บริเวณที่ครอบเมนบอร์ดนะครับผม เราก็จะมาไขน็อตฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ โดยทำการใช้ไขควงไขไปเลยนะครับ แล้วก็มาวางให้เป็นระเบียบนะครับ ไขให้ทุกตัวเลยนะครับผม พอไขเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเปิดฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้แหนบนะครับ แกะ สายแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แกะสายแพรสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะครับ เพราะว่าสายแพรสวิตช์ปิดเปิดเขาจะ ครอบ แบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราดึงเลยอาจจะขาดได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการแกะแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ โดย จับโทรศัพท์ให้มั่นนะครับ แล้วก็ดึงได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เราก็จะมาเช็คนะครับว่าสายแพรสวิตช์ปิดเปิดได้มีการเสียหายหรือเปล่านะครับผม อันนี้เป็นแบตนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาลอก พลาสติกที่หุ้มแบตอีกทีนะครับ เพื่อจะทำการแกะใส่แพรหน้าจอนะครับ มีหลายท่านนะครับ สอบถามมาว่า จะเปลี่ยนหน้าจอทำไมต้อง ถอดแบตนะครับ เพราะว่าแบตมันจะทับ สายแพรหน้าจออยู่นะครับ เราจำเป็นต้องถอดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ มาทำการแกะหน้าจอนะครับ หน้าจอเก่าที่แตกนะครับผม เราก็ ใช้ที่จุบจอนะครับช่วยนะครับ แล้วก็ใช้พลาสติกแผ่นบางๆสอดเข้าไปใต้จอนะครับ แล้วก็ทำการลูดได้เลยนะครับ อันนี้จอ อ้าอยู่แล้วนะครับ เราก็เปิดได้เลย อันนี้จะเป็นหน้าจอเก่านะครับ ต่อไปเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีคราบเศษกระจกหรือว่าคราบเศษฝุ่นคราบกาวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้กาวยาง T7000 นะครับทำการทาบริเวณขอบจอนะครับ ไม่ต้องทาเยอะมากเกินไปนะครับ เอาให้พอดีพอดีนะครับผม แล้วก็ไม่จนน้อยจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจอจะหลุด เราก็ทาให้รอบๆนะครับ พอทาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาจอใหม่ที่เราได้ทำการลองก่อนหน้านี้นะครับ ใส่ไปนะครับผม ขั้นตอนการใส่ต้องระวังนิดนึงนะครับ พอใส่เสร็จเราก็ไล่กดตามขอบตามมุม อย่าให้ปีนขอบ อย่าให้ หน้าจอเหลื่อมกันนะครับ ถ้าเราทำการกดไปแล้วมันจะ ทำให้ จอเราเกิดการเสียหายหรือว่าบิ่นได้นะครับ อาจจะเกิดการแตกได้นะครับ เราก็ค่อยๆเล็งนะครับ พอเราใส่หน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่สายแพร หน้าจอนะครับ ใส่ให้ตรงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับ แล้วเราก็กดไปให้ตรงล็อกเลยนะครับผม แล้วก็ทำการรูดสายแพรเก็บให้เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็เอาพลาสติกที่หุ้มแบต จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับผม เพื่อจะทำการใส่แบตกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็น ขั้นตอนย้อนกลับนะครับ อันนี้เราก็จับไว้ก่อน แล้วก็นำแบตนะครับทำการวางไปให้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กดจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มากดใส่แพรสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ใส่ให้ลงซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็เช็ค ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ใส่สายแพรแบตเตอรี่นะครับ ให้ลงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับผม พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ ครอบกลับนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อตกลับไปเลยนะครับ อันนี้น็อตเราก็วางเป็นระเบียบแล้วนะครับ ก็ ไขกลับไปได้เลยนะครับ พอเราไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำฝาหลังนะครับทำการครอบกลับ ก่อนที่จะครอบกลับเราต้องใส่สายแพรสแกนลายนิ้วมือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอกดสายแพรสแกนลายนิ้วมือให้ลงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดแล้วเราก็ นำฝาครอบนะครับ ที่กันสายแพรสแกนลายนิ้วมือหลุดนะครับ มาครอบไว้แล้วก็ทำการไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนพวกนี้จะไม่ยากนะครับ ถ้าทำตามคลิปนะครับ ทำใจเย็นๆนะครับ รับรองท่านผู้ชมเปลี่ยนเองได้แน่นอนนะครับ แล้วเราก็ครอบฝาหลังลงไปนะครับ โดยครอบจากด้านบนเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีล็อกอยู่ตรงด้านบนนะครับ พอใส่เรียบร้อยแล้วก็กด ให้ทั่วๆนะครับ แต่อย่ากดแรงนะครับ เดี๋ยวหน้าจอเสีย เพราะว่าหน้าจอเราเพิ่งจะทำการเปลี่ยนนะครับ กาวยังไม่แห้ง เดี๋ยวหน้าจอจะเสีย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็นำซิมนะครับ ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ วิธีการสาธิตเปลี่ยนหน้าจอ ViVo Y17 นะครับสำหรับท่านใดนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ